ค่ะ ก็ยินดีต้อนรับทุกคนเข้าสู่คอร์ส From Data to Visualization ก็คือคอร์สเนี้ยเรา จะเริ่มต้นตั้งแต่การสร้าง Data เลย แล้วก็จาก Data เนี่ยเรามาทำเป็น Dashboard แล้วก็อยากจะทำให้ Dashboard เนี่ยมันเป็นสิ่งที่เขาเรียกว่า Data Speaking คือให้ Data มันพูดได้ แล้วก็มันเล่าเรื่องให้เราฟังได้ ทีนี้คอร์สนี้เราเรียนอะไรกันบ้าง ก่อนอื่นเรามีpart ของ Data แล้วก็ Data Collection ก่อน ทุกคนจะได้ทำแล้วก็ได้ออกแบบแบบสอบถาม เวลาเรามีการทำ survey เนี่ยเราก็สามารถที่จะใช้ Basic สำหรับเวิร์กช็อปอันเนี้ยในการที่จะมี Quick Survey หรือออกแบบแบบสอบถามเร็วๆ เพื่อเก็บ Data ได้ ทีนี้ในเวิร์กช็อปแรกเนี่ยเรายังเป็นเรื่องของไอเดียอยู่เนาะ มันก็จะอยู่ในเอ่อ Word file หรือว่าอยู่ในกระดาษทดเรา เราจะเอาสิ่งที่เรามีเนี่ยเอาไปใส่ใน Google Form ซึ่งทำให้มันอยู่ในระบบออนไลน์มากขึ้น จากนั้นเนี่ยพอมันไปอยู่ใน Google Form แล้วเราก็จะเอา Data ตรงนั้นเนี่ยออกมาทำเป็น Dashboard โดยใช้เครื่องมือที่เรียกว่า Google Data Studio ทีนี้เรามี Dashboard อยู่สอง สองแบบเนาะ แบบแรกก็คือจะเป็น Easy Version ทุกคนจะแบบรู้สึกว่าง่ายๆ แต่ว่าทุกคนก็จะเริ่มรู้จักการใช้เครื่องมือทีละอย่าง อันที่สองก็คือจะเป็นเรื่องของ เอ่อ hard level ก็คือเราจะ มี Data แล้วก็มีข้อมูลที่ซับซ้อนมากขึ้นให้ทุกคนลองวิเคราะห์ดู สุดท้ายเราจะมาสรุปกันว่า เอ๊ะ วันนี้เราได้เรียนเรียนรู้แล้วก็ได้ความรู้อะไรบ้างสำหรับคอร์สนี้ค่ะ ก็อยากจะให้คอร์สเนี้ยมันเป็นคอร์สที่ ง่ายๆสำหรับทุกคนแล้วก็สบายๆ ซึ่งไม่ได้ต้องการให้ทุกคนแบบมีพื้นฐานในเรื่องของ Excel หรือว่าคณิตศาสตร์อะไรมากมาย ก็อยากให้ ทุกคนคิดว่าเออเรื่องของการทำแดชบอร์ดมันเป็นเรื่องสนุกๆ แล้วก็เป็นเรื่องง่ายๆสำหรับทุกคนค่ะ